เสื้อผ้าของ
Issue
Issue แล้วมีร้านอื่นอีก
มี Issue มีมิลิน มี Creator ค่ะ แล้วก็เลือกว่าอันดับถ่ายก่อน หน้าหลังอะไรเงี้ย
ใครหนึ่ง
หนึ่งเป็นของพี่พลอยค่ะสองพี่หญิงสามเรา
สอง ดีมาก ฉลาดมาก yes ดีมากค่ะคุณน้อง โอเค เพราะว่าเราจะได้ ของดีต้อง last นะคะ
ถึงเวลาของทีมต่อไปครับ
Action
แอบน้ำบาลาว ชุดนี้สังหารจิ้งจอกทั้งหมด 16 ตัว เพราะมันมีหาง 16 หาง
เมย์ทำได้ดีมากอยู่แล้ว เขาถูกต้องเลยกับการเลือกเสื้อ ชุดนั้นเนี่ยเด่นกว่าชุดอื่นเลย
เราอะรู้สึกว่ามันดูไม่เผาอะ
ยังไม่อินกับเสื้อผ้ายังไม่อินกับ character
ใช่ แต่ตัวเขาห่อไปหน่อยเนาะ มันเลยทำให้ตัวเขาดูสั้นต้องยืด
ตรงๆลูกอย่าห่อไหล่
เนี่ยเราชอบชุดนี้ แต่พอวันขาวหมดเรามองไม่เห็นอะไรเลย
พี่เกดหยิบชุดนี้ให้ <laughs> ก็เป็นแบบ เนี้ย
โอ้โห ปาร์คเนี่ยทำได้ดีมากเลย สวยโก้ elegant นะคะ ดูสง่างามมากเลย
พอเราได้เริ่มทำแบบสักช็อตสองช็อตอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มรู้ feel เริ่มมาอะไรเงี้ยก็ตากล้องก็ตากล้องแล้วว่าเจาะเลนส์เข้าไปให้ได้แบบจิกเข้าไปในเลนส์กล้องให้มันลึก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 อะค่ะ
นางเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะ ยุ้ยรจนาจริงๆนะ
นึกว่าหนังผี ผีอีเมยเปล่า
เวลาหมดแล้วครับ 10 นาทีหมดแล้วนะครับสำหรับ individual shot นะครับ
มาเร็วให้ไวเลยค่ะ เอาแบบที่เราซ้อมกันนะ เอานิ่งๆก่อน เอานิ่งๆก่อนนั่งลงค่ะ นั่งลงให้หมด ขอบล็อกหน่อยค่ะ ด่วนเลยค่ะ นั่ง นั่งเลยค่ะระดับโอเคเปิดขาให้เห็นขาเยอะๆค่ะเร็วเร็วให้ไวให้ไว
แอบตกใจนึงไม่เคยเห็นพี่เกดทำงาน อุ้ย เร็วสิ <laughs>
ชอบบีหน้าด้านข้างนิดนึงแล้วก็ดึงตัวออกมาทางนี้อ่ะอ่ะเย่อ่ะอ่ะเข้าไปเมื่อกี้ นิดนึงดึงตัวออกมา ด้านข้างลูก come on หันข้างอย่างนี้แอนก้นออกมา no หันตัวมาทางนี้หน่อยครับอ่ะแขนขึ้น ปวดแน่นอนปวดเจ็บแน่นอนแต่จะออกมาสวยยืดตัว
ชอบ ปวดเจ็บแน่นอนแต่จะออกมาสวยชอบคำนี้
Action ครับ
สง่างาม โก้เข้ามานิดนึง
นิดนึง
นับนะพอพี่จอร์จนับ1 2 3ทุกคนปุ๊บ
1 2 3ครับ ดี
พอจอร์จนับ1พอ2ต้อง นิดเดียวเอายังคะ
1 2 3ครับ
ดูเป็นแก๊งคอแข็งเลย
อ่ะ1 2
หมดเวลาครับ
โอ้ my god น่ากลัว น่ากลัวจังเลยดูดีจังเลยดูดีทุกคนเลยอะเอาอยู่อะไรเงี้ย